สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบแปด เป็นวันที่ จะมีดาวอยู่สองดวงเนี่ยเขาจะย้ายราศี คือดาวศุกร์และดาวอังคารนะคะ ในคลิปเนี่ยเป็นของชาวราศีกุม เดี๋ยวดูว่า ดาวสองดวงเนี่ยมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกุมนะ อ่ะเราไปดูที่ดาวศุกร์ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจาก ราศีพฤษภไปอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ที่มิถุนเนี่ยจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ของคุณเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องพันธุกับสุภะอยู่ในเรือนปุตตะ ก็คุณน่ะอาจจะมีคนในครอบครัวน่ะมาช่วยดูแลบุตรบริวารให้คุณก็ได้ค่ะ หรือโปรเจกต์ต่างๆคุณเนี่ย คุณอาจจะไม่ว่างอาจจะเข้าดูแลกับโปรเจกต์แทนคุณแทนตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะมีการซื้อบ้าน ขายบ้านรถที่ดินเกิดขึ้น อาจจะเป็นรถ ที่ดินแปลงเล็กๆบ้านหลังเล็กก็ได้นะคะ หรือ มีการเดินทางเกิดขึ้นในครอบครัว หรือบางคนน่ะมีการทำธุรกิจในครอบครัวเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือบางคนก็จะนำบ้านรถที่ดินเนี่ยมาทำธุรกิจก็ได้ ก็ต้องมาดูว่าแต่ละคนจะทำในรูปแบบไหน ทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะอยู่ในปุตตะเนี่ยเขาบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองเนี่ย นี่ต้องระมัดระวังนิดนึง หรือการที่เราปล่อยใจไปตามอารมณ์ อืม หรือไว้ใจบุตรบริวารมากเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นน่ะ ยังแก้ไขได้ อาจจะมีคนเข้าให้มา เข้าช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ อาจต้องดูดีนะ หรือในช่วงนั้นน่ะ ถ้ามีการสอบแข่งขัน อะไรเกิดขึ้นเนี่ย มีโอกาสที่จะ ได้ตามที่คุณ ปรารถนา มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้ แต่ทีนี้การประสบความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันนะ บางคนได้ที่หนึ่งที่สอง ที่สองที่สามติดสำรองเนี่ยอยู่ที่พื้นเดิมด้วยนะคะ ก็ต้องดูนะ หรือบุตรบริวารคุณเองอ่ะ จะนำความสำเร็จมาให้คุณก็ได้ ในเรื่องอะไรล่ะ บางคนอาจจะเรียนได้เกรดดี หรือไปแข่งขันวิชงวิชาการอะไรอ่ะ เขาก็ประสบความสำเร็จก็ได้เหมือนกัน หรือ ถ้าบุตรคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญ บุญกุศลที่เขาทำเนี่ย จะทำให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเขาเองได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ดูที่ดาวอังคารกัน อ๋อ เดี๋ยวก่อน ขอเตือนอีกนิดนึง ใน ทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ย ดาวศุกร์อ่ะยังเป็นตัวแทนเรื่องของการเงินกับความรักได้ อาการเงินคิดว่า อาจจะมีเงินอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาในครอบครัวก็ได้ หรือบุตรหลานบริวารคุณเองจะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้ในเรื่องความรักเนี่ย เรามองคนที่มีคู่ก่อน ถ้าคนมีคู่ ถ้าตัวคุณเอง หรือ คู่ครองคุณเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าเผื่ออาจจะมีใครเข้ามาชอบ แต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนี่ว่าคุณแต่งงานแล้ว เราไม่ก้าวขาออกไปเนี่ย ปัญหาไม่มีตามมานะ หรือบางคู่ก็อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจ ขี้หึงขี้หวง งอนกันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เอามองคนโสดมั่ง คนโสดเนี่ยคุณอาจจะเจอจากผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ได้ค่ะ เจอจากไหนอ่ะ คือจากกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหรือการสังสรรค์อะไรก็ได้มาเหมือนกันหมด หรือการเดินทางระยะใกล้ๆก็ได้ค่ะ แต่ก็ดูให้กันดีๆ ทีนี้ถ้าไม่มองเรื่องของความรักเนี่ย มามองเรื่องของหุ้นส่วน อาจจะมีใครมาชวนคุณลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยนะ ขอให้เช็คดีๆว่ามีการลงทุนแบบนี้ไหม เอาถ้ามี ถ้าคุณอยากลงทุนเนี่ย คุณก็ทำสัญญาเนี่ยให้เป็นลายลักษณ์อักษรแจกกันไว้คนละชุดค่ะ ป้องกันไว้การข้างหน้า ถ้ามีปัญหาอย่างน้อยคุณมีสัญญาเนี่ย มันก็จะเป็นหลักฐานได้นะคะ อ่ะ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องความรัก ไม่พูดถึงเรื่องหุ้นส่วน มาเรื่องการที่คุณติดต่อซื้อของพ่อค้าแม่ค้าเงี้ย อ่ะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่า อาจจะได้ของไม่ตรงปกก็ได้ หรือได้ของไม่ ไม่แท้ก็ได้ แต่บางคนน่ะก็ได้ของดีนะ ต้องบอกงี้ได้ของดีได้ของสวยของงามก็ได้ค่ะ ของแต่ละคนนะ ทีนี้ดูที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมมันจะย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกัน ได้ตำแหน่งมหาจักร ซึ่งมหาจักรเนี่ยก็เคยพูดคำก่อนไว้เนาะ คือพูดง่ายๆว่ามหาจักรเนี่ย เราต้อง action เยอะ ต้องขยันเอาไปทำนู่นทำนี่ จะได้สิ่งที่คุณต้องการ แล้วทีนี้ อยู่จนถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนะคะ อังคารเนี่ยอยู่ในเรือนราศีกันเนี่ย ดาวเจ้าเรือนราศีกันคือดาวพุธ อังคารอยู่ในเรือนพุธเนี่ยเขาเรียกว่าคู่วิวาทะ คู่ขัดแย้งของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ของคุณเนี่ยเป็นดาวสาชะกับกัมมะ มาอยู่ในเรือนมรณะ เรามองในมุมบวกนะ สาชะเนี่ยมันมีความหมายหลากหลายนะ ลองไปไปปรับตามสถานการณ์ของทุกคนนะ เป็นเรื่องของเพื่อนฝูง คนรอบตัว สังคมรอบตัวก็ได้ การเดินทางก็ได้ค่ะ การติดต่อสื่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์พวกการคอมเมนต์ได้หมด การประสานงาน ประชาชน ลูกค้า การสังสรรค์ก็ได้ เรามองในมุมบวกก่อน สาชามรณะเนี่ย เพื่อนคุณเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนนะ เพราะว่ามันจะได้ใกล้ตัว เพื่อนคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือมีการเดินทางต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเกณฑ์ห่างกันเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน หรือบางคนเนี่ย ถ้าเรามองเรื่องของมุมสื่อสาร ราชะเนี่ย การสื่อสารเนี่ย อาจจะเป็นคนที่พูดจา ตรงไปตรงมาก็ได้ หรือพูดจาผงผาง อ่า หรือเป็นคนพูดจา อืม เขาเรียกว่าอะไร พูดจาแบบ กวนๆก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะไม่ค่อยพูดก็ได้ บางทีอยากจะเงียบก็เงียบเลยก็มีนะ ก็ต้องดูแต่คนนะคะ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบบ้างนะ มรณะเนี่ยคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ เพื่อนฝูงเราเนี่ยอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหาในเรื่องของใครล่ะ เรื่องของเขาอะ ก็ได้ หรือบางทีอะ เพื่อนเราเนี่ย อาจจะ เราสมมติเราจะใช้ให้เพื่อนเราช่วยงานเราเนี่ย บางทีเขาอาจจะพูดจาไม่เพราะกับเราก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา พูดจาผงผางแอะเสียงดัง หรือเขาเป็นคนที่พูด อันเนี้ย ห้วนๆ มะนาวไม่มีน้ำ พูดแบบห้าวๆ อะไรต่างๆเงี้ย เนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกัน รวมถึงโรคภัย ก็เป็นเรื่องของอะไร อาจจะเป็นเรื่องของ อืม แขน ปาก กระเพาะท้องอย่างเงี้ย ออฟฟิศโดม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้ ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ว่ามันจะเกี่ยวข้องยังไงกัน ลองไปปรับกันดูตามสถานการณ์เนาะ ว่าณเวลานั้นเรามีการติดต่อเพื่อนฝูงไหม เออ ถ้าไม่มี มันอาจจะเป็นเรื่องเรามีการเดินทางไหม ถ้ามีการเดินทางเนี่ย บางทีการเดินทางเรา เราก็อาจจะมี เอ่อ ในเรื่องของต้องเลื่อนการเดินทางออกไปไหม หรือมีเรื่องของเอกสารไหม อ่า คนเดินทางต่างประเทศเนี่ย วีซ่าไหม เห็นไหม แต่ละคนมันก็จะแตกต่างในบริบทของทุกคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจริญกัมมะ กัมมะอยู่ในมรณะเนี่ย การงานคุณอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือต้องเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือมีเหตุห่างจาก งานเนี่ย เนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน หรือใครที่ทำ ทำงานเรียนในต่างถิ่นต่างแดนเอง หรือธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดน ธุรกิจเกี่ยวความเป็นความตาย งานรับเหมา งานประกันต่างๆเนี่ย ดีมากน้อยเนี่ยแตกต่างกันไปนะ เพราะอะไร เราก็ต้องดูว่าแต่ละคนน่ะอยู่ในประเทศไหน ถ้า ถ้าไม่ได้อยู่ในประเทศเรื่องเป็นประเทศที่เป็นสงครามเนี่ย ธุรกิจคุณน่ะ ก็อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้ แต่ถ้ามันมี มันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของอะไรนะ คู่ขัดแย้ง คู่วิวาทะ อาจจะเป็นเรื่องของ ตัว เอกสารต่างๆไหม มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น เออ ก็ต้องดูว่ามันจะเป็นแนวโน้มไหน หรืออาจจะมีการถูกติเตียนในเรื่องของสินค้าคุณไหม เพราะเป็นคู่วาทะคู่ขัดแย้งเนี่ย คุณก็ต้องดูให้ดี แต่อย่างคนที่ เอ่อ อยู่ที่ประเทศที่มีสง-ภาวะสงครามอะนะ มันก็มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ สิ่งของต่างๆ คุณหรอคะ เอ่อ เรียกว่าสินค้าคุณเองเนี่ย ส่งไปบางทีมันอาจจะมีปัญหา จะได้ ได้ยอดไม่ตามที่คุณตั้งเป้าไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ต้องดูแต่คนนะ มันต้องมีตรงนั้นน่ะ รายละเอียดของแต่ละคนประกอบกันไปด้วย หรือบางคนเนี่ย การงานคุณเนี่ย มองว่าอย่างนี้ การงานคุณบางคนเนี่ย มันเกี่ยวเรื่องการสื่อสารไหม เนี่ย ถ้าเกี่ยวกับการสื่อสาร คุณเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดต่างๆ ว่าเราพูดจาเป็นยังไงอะไร เดิมเราเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาไหม พูดจาเอะอะเสียงดังไหม เราก็ซอฟต์ลงมาหน่อย แต่ถ้าเราเป็นคนพูดจาดีอยู่แล้ว เราอาจจะเจอลูกค้าแบบนี้ก็ได้ เราจะมีวิธีรับมือยังไง เพื่อที่จะให้ลูกค้าคนนี้คุยดีๆกับเรา คุณต้องหาวิธีอ่ะ พูดง่ายๆ ทีนี้เรามองมองในมุมลบมั่งนะ มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยใช่ไหม การงานคุณน่ะต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น หรือมีการถูก เอ่อ ติเตียน การงานคุณอาจจะถูกมีการถูกติเตียนเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรืออุบัติเหตุในการทำงานเอง เห็นไหม แต่ละคนเนี่ยบริบทมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้ว ก็ต้องมาดูว่าทำงานอะไรยังไงเอาไปปรับใช้แต่ละอาชีพของแต่ละคน เพียงแต่ว่าอังคารกับพุธเนี่ยเป็นคู่วิวาทะ คู่ขัดแย้ง มันต้องมีความคิดเห็นหรือคำพูดแหละ ที่จะเป็นอุปสรรคให้ ก็ลองดูแต่ละคนนะคะ ทีนี้มาดูที่ว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม อังคารเนี่ยมีผลในทางเล็ง เห็นไหมเขาเล็งใคร เขาเล็งกับเสาร์ ทีนี้อังคารกับเสาร์เนี่ยเขาเล็งกันเนี่ยเขาเรียกคู่อุบัติเหตุ คู่ขัดแย้ง เป็นเรื่องของไฟ เรื่องไฟก็ได้นะ เรื่องระเบิดก็ได้ เรื่องการปะทะอารมณ์กันก็ได้ หรือเรื่องภัยธรรมชาติเองก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เรื่องของการประท้วงก็ได้ หรือเรื่องของสงครามก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ก็มาดูกัน ดาวอังคารคุณเป็นดาวสหชะ อืม สหชะคุณเนี่ยเล็งกับวินาศ แล้ววินาศอยู่ในเรือนการเงิน เอ่อ มองว่าตัวคุณอาจจะมีการสื่อสารกับคนใกล้ตัวคุณไหม ในเรื่องการเงินหรือเปล่า สมมุติ ถ้าคุณ โทรศัพท์ไป จะไปยืมเงินยืมเงินอ่ะสมมติเพราะมันเกี่ยวกับการเงินเนี่ยกับคนใกล้ตัว ให้ บางทีอ่ะ เวลาเราจะยืมเงินใครอ่ะเราก็ต้องพูดจาดีๆเขานะในเมื่อเราว่า ไปยืมเงินเขาแล้วแล้วเรารับปากเขาว่าจะคืนเมื่อไหร่ คุณก็ต้องคืนตรงตามเวลาที่คุณบอกถ้าคุณไม่คืนตรงตามเวลาคุณพูดเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้แล้วอย่างหนึ่งเท่ากับว่า เราก็กลายเป็นคนไม่มีสัจจะพอครั้งต่อไปเขาจะให้ยืมไหม มองมุมหนึ่งอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเองเนี่ย มายืมเงินคุณ คุณอาจจะไม่มีเอ่อมีไม่พอคุณก็ให้เขาได้แค่ พอประมาณอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะ ไม่พอเขาอาจจะมีการต่อว่าต่อขานคุณก็ได้นะ ก็ถึงบอกว่าทุกอย่างเนี่ย ดูกันดีๆว่ามัน เป็นยังไงกันบ้าง หรือ อังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะ อยู่ที่เรือนวินาศ อยู่เอ่อเล็งกับวินาศเล็งกับเสาเพราะเสาเป็นเจ้าเรือน วินาศ และอยู่ในเรือนกระดุมพระ การงานคุณน่ะจะต้องมีการแก้ไขไหมแล้วมันก็ไปเกี่ยวข้องเรื่อง เงินหรือเปล่า หรือ การงานคุณเนี่ย ต้องไป เอ่อไปอยู่เบื้องหลังเขาไหม มันอาจจะมีเรื่องของ เกี่ยวเรื่อง เงินเดือนไหมหรือการงานคุณเนี่ยมันเกิดความเสียหายไหม ทำให้ เงิน ได้ช้าหรือเปล่าหรือมีอะไรเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องการงานกับคนใกล้ตัวเนี่ยแล้วมันไปผูกพันเรื่องเงินด้วยเนี่ยให้ดูตามที่สถานการณ์ของทุกคนนะเป็นเรื่องอะไรแต่เพียงแต่บอกว่าบอกได้ว่าในกรอบระยะเวลาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าดาวสองดวงเนี่ยอังคารกับเสาร์อ่ะเป็นธาตุไฟทั้งคู่และเป็นคนใจร้อนทั้งคู่ ลองนึกภาพดูนะถ้าคนใจร้อนด้วยกันทั้งคู่เนี่ย มาเจอกันแล้วพูดจาแบบใส่อารมณ์รุนแรงซึ่งกันและกันเนี่ย มีปัญหาทะเลาะไหมมันเกี่ยวเรื่องการเงินนี่แหละ หรือใครจะทวงหนี้กันอะไร ถ้าเป็นแบบเนี้ย โอกาสที่เกิดปัญหากันน่ะมันมี แล้วก็มีการ ก็มีโอกาสที่จะเจ็บตัวกันได้นะคะ น้าถึงบอกว่าทุกอย่างเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ตั้งสติกันให้ดีๆ จะทวงเงินใครหรืออะไรกัน รอให้ เอ่อ ดาวอังคารย้ายก่อน แล้วค่อยไปคุยถึงเรื่องเงินที่ไปยืมเขาหรือเขายืมเราเนี่ย ไปดูตรงนั้น ถ้าทุกคนทำกันได้ ระงับเรื่องของอารมณ์โกรธให้ดีๆ ถ้าคุณสามารถระละระงับเรื่องอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหคุณได้นะ นะถือว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ สุดยอดของคนจริงๆ เพราะอะไร การที่เราจะชนะใจตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องบอกเงี้ย ต้องยกนิ้วให้ ถ้าคุณทำกันได้นะ ในกรอบระยะเวลาเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ถ้าคุณไม่มีการทะเลาะอะไรใครเลย ถือว่าคุณเก่งนะคะ ก็ชาวราศีกุมก็มีแค่นี้นะ ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ